สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ Shooting and Fun by TOPSECRET นะครับ วันนี้ผมอยู่กับพี่เอก
Are you ready นะครับผม
อ่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงการดูแลรักษาผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ ในระหว่างการแข่งขันว่าแข่งครั้งหนึ่งอ่ะผมทำความสะอาดปืนยังไง
ในระหว่างการแข่งขัน
หรือ อ่าหนึ่งหนึ่งระหว่างการแข่งขันหรือแข่งขันจบแล้วควรทำอะไรบ้างอ่า
ซ้อมแข่งขันก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ
step แรกสำหรับคนขี้เกียจผมเนี่ยถือว่าเป็นคนขี้เกียจเบอร์ต้นๆเลยก็ว่าได้ในการดูแลปืนแล้วกัน ผมก็จะทำแค่ใช้ Contact Cleaner กัน oil แล้วก็ตัวจระบี ถามว่าเรียงลำดับยังไง ผมถ้าในระหว่างการแข่งขันเนี่ย ผมจะใช้อยู่แค่ สอง ตัวครับ ไม่ใช่อะไรครับ สบาย
ครับพกพาง่าย
ผมแค่เปิดออกมา
เปิดได้เปิดข
ยัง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 ไม่จับอีกยังไม่จับ
อโทษขอโทษขอโทษครับ นะครับ
เปิดออกมานะครับ แล้วก็ก็ใช้ Contact Cleaner เนี้ยฉีดพ่นลำกล้องเพื่อไล่พวกคราบเขม่าหรือสิ่งที่เราไม่พึงประสงค์อ่ะออกไป พอเสร็จผมก็ทิ้งไว้ประมาณสักหนึ่งนาทีหรือไม่เกินสองนาทีแค่นั้นนะครับ ผมก็เช็ดทำความสะอาด และตามด้วยตัวเนี่ยครับ
กันหน่อย
กัน oil ที่ใช้กันอยู่แล้วทั้งปืนสั้นปืนยาว ก็จะมาชโลมที่ตัว guide rod
ตามจุดเสียดสีต่างๆนะครับนักกีฬารู้จักดี
อืม ใช่
ว่าต้องต้องหยอดแต่ตำแหน่งไหน
ใช่ เสร็จแล้วผมก็แค่นี้ ผมก็พร้อมลุยภาคบ่ายละ ส่วนในการหลังการแข่งขันน่ะ ต้องทำยังไงบ้าง เดี๋ยวให้พี่เอกเขาอธิบายกัน เขาจะชำนาญกว่าผม
ก็สำหรับผมเองนะครับเวลาแข่งขันหรือว่าซ้อมระหว่างวันเนี่ยก็คล้ายๆคุณท็อปครับไม่อยากพกอุปกรณ์เยอะหลักๆก็จะเป็นตัว Contact Cleaner ครับเพราะว่ามันใช้งานง่ายตัวสเปรย์แรงฉีดแค่ไม่กี่ทีมันก็ล้างออกหมดแล้วนะครับแล้วก็เช็ดคราบทำความสะอาดที่มันไหลเยิ้มออกไปพอมันแห้งปุ๊บเราก็เหมือนเดิมครับตัวกันออยครับชโลมป้ายไปตามจุดที่เสียดสีแต่ถ้าเกิดว่าไม่อยากต้องมาชโลมบ่อยๆนะครับตัวจระบีก็แนะนำสำหรับปืนยาวครับมันใช้แล้วมันเกาะทนนานลื่นเหมือนกันยิ่งใช้ผสมกันนะครับจะยิ่งลื่นเป็นพิเศษไม่เชื่อลองดู
อืม ใช้ตัวนี้ครับ จบแมตช์เลย ผมลองมาแล้ว แอล สาม
ไม่มีขายครับมีแจกไซส์นี้นะมีแจกไม่มีขาย
เห็นเล็กๆอย่างเงี้ย พกพาสะดวกมากเลย ใช้แบบหนึ่งแมตช์เสร็จปุ๊บเราไม่ต้องเก็บอะไรใช้หนึ่งแมตช์เสร็จเราก็สามารถทิ้งได้เลย เพราะว่ามันเป็นเป็นตัวผลิตภัณฑ์ที่เอาไว้
เป็นเป็น tester จริงๆแล้วเป็น tester tester ครับ
อ่าเป็น tester แล้วกันตัวเนี้ย
ขึ้นเครื่องได้
ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับ อี พี ต่อไปอ่ะเราจะมาพูดถึงเรื่องอะไร ฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับฝากด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ
ขอบคุณครับ
Shooting and Fun by TOPSECRET ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ